Just to be with you.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThoMOneNight นะครับ วันนี้จะอธิบายเกี่ยวกับตู้ Talent นะครับ ตู้ใหม่อยู่ที่เวอร์ ด่านอันนี้นะครับผม ด่านฟูดอะด่านอะไรวะ วันพีซนะครับ ด่านวันพีซนี่ด่านวันพีซนี่ ครับตู้นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับผมตู้นี้เอาไว้ดูเรตติ้งนะครับของตัวละครนั้นๆนะครับ เดี๋ยวพี่ขอ เคลียร์ก่อน แป๊บนึง ไม่มี buff ดี buff ดี โอเค อย่างมัน มาต่อ ก็ อ้าวกูแดกโอ้ช่างแม่งเฮ้ย แดกผิดตัวไป ใช่ไหมใช่แดกไปแล้วด้วย ช่างมันโอเค มาอยู่ที่ตู้นี้นะครับอธิบายเกี่ยวกับเรตติ้งนะอย่างเช่น นะครับอย่างนี้ตัวนี้พี่ทำไว้แล้วนะครับ18 0 0 30นะครับคือถ้าเราใส่ไปเนี่ย18อันนั้นอันไหนต่ำกว่ามาตรฐานพี่ใส่0นะครับมันจะได้ดูง่ายๆอย่างเช่นตัวนี้30 32 24 18ผมก็ตั้งชื่อไม่ต้องทำตามนะครับ30 32เท่าไหร่วะ20 18น่าจะใช่นะ24 18โอเคไม่ได้ต่างกันมาก นะแล้วก็ คือไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้คือการดู talent นะครับดู talent อย่างเช่น ตัวนี้นะครับตัวของพี่นี่ talent ไม่ดีเลยการโจมตี18นะครับ ulti ปกตินะครับไม่บวกไม่ลบ Attack Speed ลบนะครับแล้วก็ Move Speed ลบ เราจะเอาให้เห็นท่านะครับเราเช่น นี่ตัวนี้พี่สุ่มได้ ตัวนี้ผมสุ่มได้ คือตัวเนี้ยโอ้โห24 32 24 18นะครับ ตัวนี้พลังโจมตีบวก24นี่คือ base damage นะครับ base damage บวก24นะ เดี๋ยวพี่เอาเครื่องคิดเลขขึ้นก่อน จะได้เห็นว่า บวก24เห็นไหม เห็น โอเค เดี๋ยวเอาให้มันหลบๆไปก่อน อยู่กลางจอกันไป อ่ะประมาณนี้ โอเค ตัวนี้นะครับ เรามาดูที่ตัวของผมนะครับ base damage มันอยู่ที่เลเวล2 212เราไปดูที่212ก่อน นะครับอันนี้จะอธิบาย เกี่ยวกับ talent นะครับ212 enter นะครับตัว shiny คือ212มาตรฐานอยู่ที่ 7T นะครับผมตัวของพี่กี่ T 8.6 เห็นไหมครับมันไม่ใช่ 7T มันเป็น 8.6 ทำไมถึงเป็น 8.6 เพราะ นะครับมัน talent นะครับผม เราตั้งก่อนนะครับว่า 7T นะครับผมบวกกี่เปอร์เซ็นต์ บวก 24% ก็คือกดบวก 24% enter เห็นไหมครับ 8.68 ตัวของพี่ ตัวนี้เท่าไหร่ 8.6 เห็นไหมครับณตอนนี้ talent มีผลนะครับ talent มีผลให้น้องนึกตามนะครับน้องนึกตามว่าสมมุติตัวนี้ตัวของพี่ตัวนี้นะครับผม ต้องใส่ก่อนตัวของพี่ตัวนี้ นะครับ24นะครับแล้วบวก strong นะครับเครื่องคิดเลข24นะครับบวก strong 3 50% แปลว่าตัวนี้พลังโจมตีพี่จะบวก 74% นะตัวนี้พลังโจมตีบวก 74% แปลว่าตัวเนี้ยถ้าเป็น strong 3จะเก่งกว่าใจแอนจะเก่งกว่ารถถังจะเก่งเท่ากับ buff ปีก buff damage เท่า buff ปีก buff โก แต่ถ้าตัวนี้นะครับพี่สุ่ม นะครับ24บวก75นะครับคือ buff ปีกพลังโจมตีตัวนี้จะอยู่ที่99นะ ซึ่ง ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัวนี้เดี๋ยวพี่ไอตัวนี้ก่อน24 32 24 18 24 32 24 18 24 32 24 18เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้ ตัวนี้พลังโจมตี30เฮ้ยตัวนี้ดีนะเนี่ยโอ้แต่มันลบเยอะว่ะ อ่ะ30 0 0 0ตั้งชื่อให้มัน30 0 0 0 30 0 0 0โอ้แม่ง0 3อันเลยอะ ตัวเนี้ย ไอตัวนี้ attack speed ลบ16นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ มีตัวไหนอีกจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ตัวนี้6โอ้ตัวนี้ต่อยเร็ว ตัวนี้ต่อยเร็วเดี๋ยวพี่มาร์กไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปต่อยโชว์ นะครับว่าเดี๋ยว 0 30 40 0อ้าวบักแล้ว กดตั้งชื่อไม่ได้ตัวนี้ลบ24เดี๋ยวเอา2ตัวนี้มาต่อยแข่งกันนะครับตัวนี้ กับตัวนี้นะครับผม2ตัวนี้ อุ้ย มาทบเสร็จเลยวะ ตัวนี้กับตัวนี้ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าตัวนี้มี2ตัวนี้มีตัวหนึ่งต่อยเร็วมาก มีตัวหนึ่งต่อยเร็วมากคือตัวที่ขึ้น sharp ตัวเนี้ยต่อยเร็ว ส่วนตัวข้างๆติดลบ24นะครับโอเคเราไปที่ด่านสุดท้ายกัน นะ talent น้องเห็นแล้วนะว่า talent อันแรกเพิ่มพลังโจมตีพลังโจมตีมันต่างกันใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คราวนี้จะมาอยู่ที่ความเร็วแล้ว นะครับความเร็วตี ตัวนี้ตีไว บวก40ตัวนี้ลบ28เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับความเร็วของมัน นี่ยังถ้าสุ่มตัวนี้ได้ buff กะโหลกนะครับหรือว่า buff ไม่ใช่ดิถ้าตัวนี้สุ่มได้ buff ผีหรือ buff หนูอะครับจะตีเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับเนี่ยจะตีเร็วกว่านี้เยอะมากเห็นไหมครับ ดูดิ skill มันเร็ว มันออกมันตีเร็วมาก แปลว่าตอนนี้นะครับตัวละคร1ตัวครับตัวละคร1ตัวมันไม่ใช่แบบว่าเราแค่หาตัวละครแล้วเราต้องหา talent แล้วนะครับเราต้องหา talent แล้วโอเค ต่อมาก็ มีคนถามว่าพี่แล้วตัวเก่าอ่ะมันเป็น rank B จะทำยังไงนะครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัวในที่สุ่มใน patch 2.0 ทุกตัวนะครับจะเป็น rank จะมี talent นะครับแต่ถ้าโอ๊ย rate ช่างมันแต่ถ้าเป็นตัวเก่า นะครับตัวเก่า คือจะไม่มีนะครับตัวเก่าจะไม่มีตัวเก่าต่อให้น้องได้มาตัวดีๆอย่างพี่เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอีพวกเนี้ยดูไล่ทีละตัวนะครับตัวเก่านะครับ ไม่มีคือมาตรฐานไม่บวกไม่ลบมันเก่งเหมือนเนี่ยมันเก่งเหมือนโฟลเดอร์นี่เลยครับ เท่าไหร่คือ 7T ก็คือเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอย่างตัวนี้พี่ยังติดเรื่องอธิบาย passive อยู่นะครับ เราจะมาอธิบายตรงจุดนี้นะครับทำไม talent 24 24 ก็คือ 24 บวก ถ้าเราได้ปีก70 75 จะเท่ากับ 99 เห็นไหมครับแต่ถ้าน้องไม่มี talent ดีเป็นตัวรับโอ้โหต่อให้น้องได้ตัวรับดีมากเลย นะครับน้องได้ตัวรับตัวนี้ใช่ไหม stack นี้ stack อุ้ยนี่บวก30ทำไมมีแต่บวก30วะไอ้นี่ลบ6นี่ตัวนี้ลบ6อุ้ยตัวนี้ดีนะเห็นป่ะตีไว ลบ6 ulti แรงเดินเร็วแต่ลบ6นะครับลบ6งั้นแปลว่าอะไรครับเราดูที่ตัวนี้นะครับอย่างเริ่มต้นมาเราลบ6ก่อนเราใส่ฟังก์ชันลบไม่ได้ นะครับงั้นก็สมมุตินะครับตัวนี้พี่สุ่มได้ buff ปีก 75แต่มันลบ6 75ก็จะลบ6แปลว่าตัวนี้พลังโจมตีจะ69นะครับหรือเราดูนะครับว่าอ่ะลบ6คือยังไงอ่ะมาดูกัน ที่จำไม่ได้ว่าตัวไหนวะ อ่ะตัวนี้คือลบ6ตัวนี้2 2 1 1ดูนะครับ211 211นะพลังโจมตี 3.6 จริงๆมันต้อง 3.6 ใช่ไหมครับมาตรฐานแต่ดู มัน 3.3 ทำไม 3.3 อ่ะคราวนี้เข้าเครื่องคิดเลขนะครับผม นะครับเครื่องคิดเลขก็คือ 3.6 3.6 ลบ เท่าไหร่ 6% เท่ากับเหลือ 3.3 เห็นไหมครับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ แปลว่าตัวนี้ไม่น่าใช้นะครับเพราะว่าถ้าน้องได้ buff ปีก นะครับ 75% ลบ 6 แปลว่า buff ปีกจะส่งผลแค่ 69% กับตัวนี้ นะแปลว่าน้องตัวนี้น่าสนใจมากกว่า ตัวนี้น่าสนใจมากกว่าเนี่ยนี่บวก 30 ulti เบาไม่เป็นไรแต่ตีแรงสุดนะครับเดี๋ยวน้องถามอีกว่าพี่แต่ละ stack damage ตันเท่าไหร่ แต่ละ stack นะครับ ตันอยู่ที่ ตัวไหนของพี่ทำตัน นี่30 40อันนี้ไม่ตัน30 40 40 30นะครับผมก็คือ2อันอันบนกับอันล่างสุดเต็ม30 2อันกลางเต็ม40นะ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้พี่จะมาสอนนะครับว่าพี่สมมุติว่ามีคำถามมาอีกนะครับว่าถ้าผม craft talent น่ะนะครับ talent มันจะจดจำมันไหนนี่ผมทำตัว craft มาเต็มเลยอ่ะ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เข้าสู่ part craft talent นะครับเกี่ยวกับการ craft talent อ่ะเรามาไล่ดูเลยนี่คือหนูทดลองพี่18 40ตัวนี้40จดไว้ บวก18 0 40 0แต่ตัวนี้มันมี passive มา ตั้งมัน18 0 40 0อ่ะนะครับเอ้าเย็ดเค มัน bug อ่ะมันตั้งชื่อไม่ได้อ่ะตัวนี้40อีกตัวหนึ่ง นะครับ0 40 18มั้ง18ป่ะ0อ่ะได้ตัวนี้ได้24นี่หว่า40 24ช่างมัน ตัวเนี้ย ตัวนี้ตัดออกห่วยมากตัวเนี้ย โอ้ตัวนี้ห่วยแตกเลยตัวนี้โอ้ยห่วยตับเลย โอเค ตัวนี้พอได้แต่ ulti ชนกับตัวแรก ulti ชนกับตัวนี้ อันนี้ ไม่มีดีๆเดี๋ยว ขอ attack หน่อยเฮ้ยตัวนี้ move เกือบเต็ม ตัวนี้ move เต็มโจมตีเยอะนี่24 30ไหนวะ24 30ตัวนี้24 0 0 30เอาเย็ดเค โอเคตัวนี้ไม่บั๊กต่อตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้30ชน โอ้ตัวนี้ห่วย ห่วย ห่วยอีกแล้วขอดีๆเอ้ยนี่30เต็มโอเค นะครับ30 0 0 18โอเค นะครับ30 0 0 18โอเค มาคราวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอจดเลยดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างที่พี่จะใช้คือตัวนี้24นี้ อ่ะไล่ใหม่ ขอหยิบปากกาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอหยิบปากกาก่อน อือฮึ อ่ะนะครับจดตามเลยนะครับตัวนี้ตัวแรก-12นะครับ เดี๋ยวพี่แคปหน้าจอด้วย นะบวก40เดี๋ยวไปตัดต่อให้บวก24ทำความเข้าใจนะครับ-6นะครับตัวแรกนะครับนี่คือ stat ของตัวแรกที่จะ craft แล้วก็ตัวที่2คือตัวนี้ ตัวที่2คือบวก24นะครับบวก8บวก0แล้วก็บวก30นะครับบวก30อ่ะแคปหน้าจออีก ตัวที่3ที่จะ craft นะครับตัวนี้ นะครับอันแรกบวก30นะครับอันที่2ลบ8อันที่3ลบ24อันที่4บวก18นะครับอ่ะแคปหน้าจอ <coughs> อ่ะน้องจากที่น้องได้ดูนะครับเดี๋ยวพี่จะเอารูปขึ้นนะครับพี่เอารูปขึ้นนะครับให้น้องเปรียบเทียบดูอ่ะเดี๋ยวพี่ไปที่ ด่านของมันก่อนเราจะคราฟด่าน มันตัวด่านไหนวะอ๋อด่านนี้ด่านนี้ ตัวมันด่านนี้นะครับผมโอเคตู้คราฟอยู่นี่ อ่าฮะ เรามาปลดก่อนว่าตัวนี้เราจะเอาตัวนี้คราฟ ตัวนี้คราฟแล้วก็ตัวนี้ครับ นะครับดูดีๆนะครับอ่ะเรามาไล่ทีบรรทัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นนะครับ ผมเอาภาพขึ้นบรรทัดแรกน้องจะเห็นนะครับว่ามันจะมี-12บวก24บวก30อันไหน talent ดีสุดมันจะเอาอันนั้นนะครับแปลว่าตัวที่พี่จะ craft ออกมาบรรทัดแรกจะเป็นบวก30นะครับบรรทัดที่2เห็นไหมครับมันมีบวก40บวก40บรรทัดที่3มากสุดคือบวก24คือบวก24นะครับบรรทัดที่4มากสุดคือบวก30บวก30อ่ะเรามาดูกันนะครับตัวที่พี่ craft ออกมาจะได้ตามที่พี่เขียนหรือเปล่านะครับคือบวก30บวก40บวก24บวก30อ่ะ craft เลย3 2 1ป้าบเขาให้ นะ แต่เรื่อง passive อ่ะมันสุ่มนะเพราะว่าเอ้ยมันไม่สุ่มนี่มันติด strong 3อ้าว strong 1แน่นอน แต่เราแค่มาดูเรื่อง talent นะครับเรื่อง talent นี่คือระบบ talent นะครับ แปลว่าตัวละครที่พี่ craft ออกมามันจะเป็นตัวละครที่ติด 30 40 24 30 เห็นไหมครับ S บวก ตัวละครของพี่ตัวนี้ติด อ้าวพี่ลืมเอาไอ้นี่ออก บัง น่าจะมองเห็นนะ ขอโทษด้วยนะครับ น่าจะมองเห็น โอเค พี่ขอใช้อีกทีหนึ่งนะครับ ลืมเอาเครื่องคิดเลขออก นะครับอ่ะ นะครับ แปลว่าตัวละครตัวนี้ของพี่นะครับ base damage บวก 30 แล้ว 30 แล้ว แล้วถ้าพี่สุ่มนะครับ ตอนนี้ strong 1คือบวก 15 ใช่ไหม ตอนนี้ base damage ของพี่ตัวนี้คือ 45 ถ้าพี่เอาไปเปลี่ยนนะครับ 30 บวก ไดแอน พลังโจมตีของพี่คือ 95 นะครับ 95 คือตอนนี้ตัวนี้อ่ะถ้าเราดูที่เลเวล1นะครับ ดูที่เลเวล1ตัวละครอ๋อกูจะ warp ไปทำไมเนี่ย ตัวละครของพี่ตัวที่ผม craft เลเวล1เลเวล1นะครับ ตัวนี้260 26 260 นะครับ พี่กดเครื่องคิดเลขผิดนะครับ จริงๆต้องกดบวก 30% นะครับ แล้วจะเป็นจำนวน damage ที่ 338 นะครับ 338 นะ ตัวเนี้ยมันก็เก่งพอๆกับตัว รับด่าน โคโลเซียมได้เลยนะครับอันนี้พี่คำนวณผิดนะครับ พี่ไปกดบวกนะครับผมก็เลยภาคใหม่นะครับ ภาคใหม่ใส่แทรกเข้ามานะ ตัวนี้ talent เนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะครับทำให้ตัวผู้เล่นใหม่ๆอ่ะตัวที่มันเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะสามารถดัน พลังโจมตีนะครับ ให้เทียบเท่ากับตัวรับดีๆ ได้เลย นะยังไงดูตรงนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับ อ่ะ อันนี้ตั้งงั้น ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ตัว craft ด่านสุดท้ายจะทำ stack full อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวจะทำนะครับ แต่ตอนนี้ยังหา passive ไม่ได้ รอหา passive อยู่นะครับ อยู่นู่นอยู่นู่นเจอแล้ว โอเค เรื่อง talent นะครับ ตรงจุดนี้ถ้าใครมีข้อมูลตรงไหนสงสัยนะครับ ก็สอบถามได้อ่ะที่เตรียม talent ตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้คือเป็นโจทย์นะน้องลองคิดตามพี่นะครับ ลองคิดตาม นะครับ อันนี้ลองคิดตามว่าตัวนี้ของพี่ที่พี่เตรียมไว้อะจะได้เท่าไหร่ นี่ตัวนี้นะครับ มี 30อ่ะใส่ก่อนนะครับ30นะ30ตัวนี้ 40 40ตัวนี้ 30 32 32 12 เห็นไหมครับ จำได้ไหมครับ ทวนหน่อยครับว่า stack เต็มเท่าไหร่ครับจำง่ายๆ 4 3 4 4 3 หรืออันบนสุดกับอันล่างสุดเต็ม 30 อันกลางเต็ม 40 ถ้าผมเอา 1 2 3 ตัวเนี้ย craft stack เต็มแล้วนะครับ stack เต็มแล้ว ซึ่งตอนแรกที่ผม craft ตัวเนี้ยผมไม่รู้นะครับ craft ด้วยความไม่รู้ พอผมไม่รู้ปุ๊บ stack มันก็เลยโบมันก็เสียดายเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรปั้นใหม่ได้ นะครับปั้นใหม่ได้อ่ะตัวนี้ดียังไงนะครับเรามาดูกันนะครับพลังโจมตีบวก30 base เครื่องคิดเลขโผล่ขึ้นมา ปาบเขาให้ พลังโจมตีบวก30นะครับ นะอย่าเพิ่งหนีเราต้องยืนพื้นก่อน ยืนพื้นตัวนี้ damage level 1เท่าไหร่ damage level 1คือ480เรา480ก่อน นะครับบวก talent นะครับบวก talent คือ 30% บวก buff ของไอ้นี่ครับ buff ปีกคือบวก 75% damage ยืนพื้นของตัวนี้อยู่ที่ 1,092 นะครับมันเก่งเท่ากับEnerver ตัว Device ใหม่ล่าสุดใช้นี่ไม่มี buff มันสู้ตัว Device ไม่ได้นะครับแต่มันเป็นตัว craft ที่สามารถแข่งกับตัวรับด่านสุดท้าย buff ดีๆได้เลยนะตัวนี้ ง่ายๆคือตอนเนี้ยนะครับตอนเนี้ยตัวเนี้ยเก่งกว่าไอ้นี่ของพี่อีกครับเก่งกว่าไอ้ตัวเนี้ย สุดนี่ตัวนี้ เห็นปะ นี่เก่งดูดิเก่งกว่าเอเลี่ยนพี่แต่เอเลี่ยนมันไม่มี buff นี่ เก่งกว่านี่น้องว่าซุดผีเก่งไหม228ซุดผีเก่งไหมเรามาดูเครื่องคิดเลขนะครับดูที่เครื่องคิดเลขเราไปที่ซุดก่อนซุดคือตัวนี้540เกียร์นะครับ540ตัวนี้ไม่มี talent เพราะเป็นตัวของ patch เก่าจะได้เห็นภาพตัวนี้ไม่มี talent อยู่ไหนวะ ซุดนี่ ตัวนี้ไม่มี talent คือบวก0แล้วก็บวก0หรือไม่ต้องบวกก็ได้มันก็540เห็นไหมครับบวก0นะครับส่วนกะโหลกคือบวก55 50 50% บวก50เอ้า540บวก 50% พลังโจมตีเลเวล1อยู่810ซึ่ง810ลบ1092เท่ากับ damage level 1ต่างกันคือ280เลยนะดูเนี่ย280คือเยอะมากนะ เนี่ย damage level 1 280ซึ่งถ้าเราเคาะมานะครับตัวนี้ เลเวล230 45 ทีเราเอา45 45บวก buff ผีคือ ตัวนี้ถ้าเลเวล230ซุด230 buff ผีจะโจมตี 67.5 T เห็นไหมครับ 67.5 T แต่ถ้าผมเอาตัวนี้480ไม่ต้อง480ดิเพราะเราต้องดูที่ตัวหลักเลย นี่ 40 ที 40 ที ตัวนี้ 45 ตัวนี้แรงกว่าเห็นไหมครับ แรงกว่า 45 แต่มันมี talent ตัวนี้ 40 บวก talent บวก talent แปลว่ากลายเป็น 52 เห็นไหมกลายเป็น 52 และบวกปีกอีก 75% พลังโจมตี 91 ที 91 ทีลบกับ 60 91 ลบกับเท่าไหร่ ลบกับนี่ ลบกับ 67.5 DPC ต่างกัน3 3 23.5 นะครับ DPC ต่างกัน 23.5 ซึ่งแปลว่าใน patch ปัจจุบันนะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าเนี่ย ตัวเก่าพวกเนี้ย มันตาม patch ใหม่ไม่ทันนะครับ ถ้า patch ใหม่มี talent นะ ซึ่งตอนเนี้ยนี่ Red Black พี่เพิ่งได้เมื่อวานใช่ไหม Red Black พี่ก็น่าเสียดายอยู่เนี่ย talent ไม่สวย talent พลังโจมตีบวก 18 แต่ ulti เบาตีช้า talent ไม่สวย ส่วนตัวเนี้ยเพิ่งได้มา talent สวยมากนะ talent สวยมาก ถ้าพี่สุ่มได้ buff ดีๆ อย่าง buff ถ้าตัวเนี้ยผมสุ่มได้ 65 บวก 24 98 แล้วอะนะครับ 98 คือตัวเนี้ยน่าปั้นมากนะ ยังไงตรงเนี้ยพี่ว่าเรื่องระบบ talent มีผลกับ patch ปัจจุบันมากนะครับ ใครที่ดูแล้วยังสงสัยไอ้ตัวไอ้เนี่ยขึ้นมาบังตรงจุดไหน เดี๋ยวถ้าพี่เห็นปุ๊บ เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายแก้นะครับ ยังไงตรงเนี้ยนะครับ เรื่อง talent นะครับ มีผลอย่างมากๆนะ แนะนำว่าสมมุติน้องจะ craft 1ตัวให้ติด passive ดีๆ ตัวหนึ่งต้องมี passive นะครับ อีก 4 ตัวไม่มี passive นะ อีก 4 ตัวไม่มี passive ตอนแรกพี่ก็จะเอารถถังขึ้นมา แต่รถถังไม่ไหว สมองก็ไม่เอาเพราะว่าเลเวลมัน up ง่ายอยู่ พี่ก็เลยแบบ เนี่ยประมาณนี้แหละ ประมาณหา buff ดีๆ อย่างแรกหา talent ดีๆก่อนนะครับ หา talent ดีๆก่อน talent ดีไหม ตัวได้ไหม ตัวนี้พอได้อยู่ อันนี้ขอแถมนะครับ ขอแถม ฟังนะครับน้อง Buff นะครับ ถ้าน้อง craft น้องสุ่มได้ตัว shiny นะครับ ตัว shiny ไม่ใช่ไป craft มานะครับ ไม่ได้ craft มาคือสุ่มได้นะครับ ตัวนั้นจะการันตีที่ S นะครับ จะการันตีที่ S มันได้ S แน่นอน เนี่ย S แน่นอนนะครับ S บวก S S แน่นอนนะครับผม 40 40 30 โอ้โห ตัวนี้ขาดอันเดียวเองอะ โอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ S เต็มอันสุดท้ายตัวนี้ S ไม่เต็มเลย ตัวนี้ S เต็มอันรองสุดท้าย ตัวนี้ S เต็มอันรองสุดท้ายนะครับ โอ้โห อ๋อแต่ตัวนี้เข้าใจอยู่ เฮ้ย ทำไมมีติด A ด้วยวะ อ๋อ ตัวนี้พี่ craft ขึ้นมา ตัวนี้พี่ craft ขึ้นมา ตัวนี้ผม craft ตัวนี้ผม craft ครับ ตัวนี้ผม craft นอกนั้น อ่ะ อย่างที่พี่บอกตัวไหน craft ตัวไหนสุ่มได้ครับผมติด S แน่นอนนะครับ ติด S แน่นอน ตอนนี้ก็ถ้าน้องค้าน้องสุ่ม mythic shiny มาสามารถปั้นได้นะครับ สามารถปั้นได้ เอามาล็อกดู talent นะครับ แล้วก็เอารวมกันให้ได้เต็มทุกชั้นนะครับ 30 40 40 30 นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่อยากอธิบายเรื่อง talent นี้ให้เข้าใจนะครับ อยากอธิบายให้เข้าใจ มันค่อนข้างงงนิดนึง แต่มันมีผลกับเกมมากนะครับ มีผลกับเกมมาก ไงตรงนี้ใครดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแนะนำนะครับ แล้วก็ ใครอยากเห็นอะไรอยากรู้ข้อมูลตรงจุดไหนก็สอบถามได้นะครับ เจอกัน บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บๆ
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ก่อนสิข้างใน คนร่วง